ก็สวัสดีนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องกรองน้ำอยู่แนะนำตัวนี้เลย เครื่องกรองน้ำอีสปริงเครื่องกรองน้ำที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย และที่สำคัญไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะคะ เป็นอันดับหนึ่งของโลกด้วยนะคะ ซึ่งจะตอบโจทย์ผู้บริโภคกันอย่างครบถ้วนเลยนะคะ ได้แก่ การให้น้ำสะอาดบริสุทธิ์นะคะ แต่คุณภาพเทียบเท่าน้ำแร่เชียวนะคะ แล้วก็มีความประหยัดค่ะ ถ้าเราใช้ในระยะยาวนะคะ สะดวกล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยี และยังตอบโจทย์ให้กับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ช่วยรักษาสมดุลสิ่งแวดล้อมนะคะ เครื่องกรองน้ำอีสปริงสวยนะคะ ขาวๆอวบๆใช่ไหมคะ โมเดิร์นมากเลย ติดตั้งสะดวกดูแลง่ายนะคะ สาวๆก็ติดตั้งเองได้เลย ระบบอื่นอาจได้แค่น้ำสะอาด แต่เครื่องกรองน้ำอีสปริงของเรานะคะ ให้มากกว่าความใสสะอาดนะคะ ด้วย สาม เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบัน เทคโนโลยีแรกเลยนะคะ ก็คือเทคโนโลยีไส้กรองคาร์บอนกัมมันนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นคาร์บอนกัมมันที่อัดแน่นเป็นแท่ง ไม่ใช่เป็นเกล็ดหรือเป็นเม็ดนะคะ เทคโนโลยีที่สองก็คือเทคโนโลยีหลอด ยู วี ค่ะ คือหลอดอุลตราไวโอเลตนั่นเอง ส่วนเทคโนโลยีที่สามนะคะ ก็คือเทคโนโลยีจอภาพอิเล็กทรอนิกส์ เป็นการแจ้งเตือนต่างๆให้กับเจ้าของได้รับรู้ว่าเครื่องต้องการจะสื่อสารอะไรกับเรานั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูจุดเด่นของไส้กรองของเครื่องกรองน้ำอีสปริงกันนะคะ ลองดูที่ภาพนี้เลย ไส้กรองของเครื่องกรองน้ำอีสปริงเนี่ยจะมีการประสานหลอด ยู วี เข้ากับไส้กรองของคาร์บอนกัมมันนะคะ ไว้เป็นหนึ่งเดียวกันเลย ทำให้สะดวก แล้วก็ไม่ยุ่งยากในการเปลี่ยนไส้กรองในแต่ละครั้งนะคะ ซึ่งผู้ที่ใช้งานเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนไส้กรองได้ด้วยตัวเองแบบง่ายๆเลยนะคะ ที่สำคัญค่ะ ไส้กรองคาร์บอนกัมมันเนี่ยจะมีความหนาแน่นสูงมากนะคะ จึงสามารถกรองน้ำได้มากถึง ห้าพัน ลิตรเชียว หรือมีอายุการใช้งานประมาณ หนึ่ง ปีก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาใดถึงก่อนกันนะคะ สี่ คุณสมบัติเด่นของไส้กรองเครื่องกรองน้ำอีสปริง คุณสมบัติที่หนึ่งเลยนะคะ ไส้กรองสามารถดักจับสิ่งปนเปื้อนในน้ำได้มากถึงกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ชนิดเลยนะคะ ซึ่งสามารถลดปริมาณสิ่งปนเปื้อนในน้ำดื่มที่มีผลกระทบต่อรสชาติกลิ่นรวมทั้งความใสของน้ำที่เรานำมาดื่มนะคะ โดยเฉพาะสารโลหะหนักหลายๆชนิดก็เช่น สารปรอท สารตะกั่ว แร่ใยหิน รวมไปถึงสารเคมีด้วยนะคะ เช่นพวกสารกำจัดวัชพืช ยาฆ่าแมลงต่างๆ ซึ่งมีมาก แล้วก็อาจปะปนมากับแหล่งน้ำดิบในการทำน้ำประปานะคะ คุณสมบัติที่สอง สามารถกำจัดสิ่งปนเปื้อนในน้ำที่มีอนุภาคเล็กได้ถึง ศูนย์จุดสอง ไมครอนเลยทีเดียวค่ะ คำว่า ศูนย์จุดสอง ไมครอนเนี่ยเล็กมากๆเลยนะคะ ถ้าเทียบกับเส้นผมเนี่ยก็คือเล็กกว่าเส้นผมประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย เท่าเลยนะคะ เมื่อสักครู่ ถ้าเรา ทดสอบคุณสมบัติของ เครื่องกรองน้ำเนี่ยในการกรองน้ำนะคะ เราลอง เอาน้ำยาสีแดง น้ำโค้ก น้ำแดงอะไรเงี้ยเทลงไปก็ได้ค่ะ ก็ถ้าอยากทดสอบทดลองก็ไปที่ช็อปแอมเวย์ใกล้บ้านเราได้นะคะ ก็จะมีเครื่องกรองน้ำให้ test ทดสอบอยู่ สี ที่เราผสมลงไปในน้ำเปล่า มันมีอนุภาคสูงกว่า ศูนย์จุดสอง ไมครอน มันจะกรองออกมาเห็นชัดเลยนะคะว่า สีแดงจะไม่ติดออกมา เครื่องกรองน้ำเนี่ยคือสามารถกำจัดเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสจุลินทรีย์ตัวเล็กๆที่ก่อโรคให้กับเราที่อยู่ในน้ำด้วยนะคะ สามารถกรองได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เชียวนะคะ คุณสมบัติเด่นข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะคะ น้ำดื่มที่กรองจากเครื่องกรองน้ำอีสปริงยังคงแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่นะคะ ก็เช่น น้ำเนี่ยยังมีแคลเซียม แมกนีเซียม ฟลูออไรด์ เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่เราดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำอีสปริงของเรานะคะ เราก็จะได้แร่ธาตุจากน้ำที่เราดื่มเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากเครื่องกรองน้ำทั่วไป เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ น้ำที่เราดื่มก็คือจะไม่มีแร่ธาตุใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ แล้วเรารู้หรือไม่คะว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการแร่ธาตุจากอาหารรวมทั้งน้ำดื่มด้วยนะคะ ถ้าวันนี้เราดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำอีสปริง เรายังได้แร่ธาตุที่สำคัญมาด้วยนะคะ แต่ถ้า เราดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ เราได้เฉพาะน้ำนะคะ แต่เราไม่ได้แร่ธาตุที่สำคัญที่อยู่ในน้ำ แล้ว ยังมีสุดยอดเทคโนโลยีของหลอด ยู วี ที่อยู่ในไส้กรองอีสปริงนะคะ หลอด ยู วี ที่อยู่ในไส้กรองอีสปริงเนี่ยให้ความเข้มข้นที่สูงมากมากเลย เพราะเราคำนึงถึงการกำจัดสิ่งปนเปื้อนที่เป็นจุลินทรีย์ตัวเล็กๆ แม้ในสภาพน้ำที่แย่ที่สุดนะคะ หลอด ยู วี ในไส้กรองอีสปริงจะมีความเข้มข้นของหลอด ยู วี เนี่ยสูงถึง แปดสิบ มิลลิจูลเลยนะคะ สามารถทำลายเชื้อโรค เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัสที่อยู่ในน้ำได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วรู้หรือไม่คะ โดยทั่วๆไปอ่ะ ระดับความเข้มของแสง ยู วี ไม่ จำเป็นต้องถึง แปดสิบ มิลลิจูลหรอกนะคะ ที่จะสามารถทำลายเชื้อโรคได้ ก็ดูที่ภาพนี้ประกอบเลยนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นประเภทของจุลินทรีย์นะคะ ข้อมูลตรงกลางก็จะเป็นปริมาณของแสง ยู วี ว่ากี่มิลลิจูลนะคะ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์การลดลงนะคะ ของจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านั้นนะคะ เมื่อถูก สารถูกแสง ถ้าปริมาณแสง ยู วี อยู่ที่ สิบหก มิลลิจูลนะคะ ก็สามารถที่จะลด แบคทีเรียลงไปได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ไปแล้วนะคะ ว้าว ซีด ซึ่งซีดเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆนะคะ ที่อาศัยอยู่ในน้ำ แค่เราใช้ปริมาณแสง ยู วี แค่ ยี่สิบ มิลลิจูล ก็สามารถที่จะลด เจ้าตัวซีด ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ส่วนเชื้อไวรัสนะคะที่อยู่ในน้ำ ใช้ปริมาณแสง ยู วี เพียงแค่ สี่สิบ มิลลิจูลเท่านั้นเอง ก็สามารถลด เชื้อไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เชื้อไวรัสต้องใช้ปริมาณแสง ยู วี ที่ค่อนข้างสูงเชียวนะคะ คือ สี่สิบ มิลลิจูล ตลอด ยู วี ในไส้กรองอีสปริงของเรานะคะ มีความเข้มข้นสูงถึง แปดสิบ มิลลิจูล สองเท่าในการกำจัดเชื้อไวรัสเลยนะคะ สุดยอดไหมล่ะคะ และนี่ก็คือสุดยอดเทคโนโลยีแสง ยู วี ที่อยู่ในไส้กรองอีสปริงของเรานะคะ เทคโนโลยีต่อไป ก็เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ามากๆเลยนะคะ ซึ่งก้อยก็ยังไม่เคยเห็นยี่ห้อไหนที่มีนะคะ อีสปริง เหนือกว่าด้วยจอแสดงภาพอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ซึ่งในจอแสดงภาพอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะคะ ก็คือ จะเป็นการสื่อสารกันระหว่างระบบของเครื่องกรองน้ำกับเจ้าของ หรือผู้ใช้นะคะ ซึ่งจอภาพแสดงผลอิเล็กทรอนิกส์ก็จะแบ่งโหมดออกมา สาม โหมดหลักๆนะคะ ตามภาพนี้ก็คือไฟแสดงสถานะการกรองน้ำว่าการกรองน้ำขนาดเนี้ยยังสามารถกรองน้ำได้ตามปกติหรือไม่นะคะ ต่อไปก็คือไฟแจ้งเตือนเมื่อมีสิ่งผิดปกติเกี่ยวกับตัวเครื่องนะคะ อันสุดท้ายก็คือไฟแสดงระยะเวลาการใช้น้ำนะคะ พอเราซื้อไส้กรองมาใหม่ๆนะคะ พอเราเปลี่ยนไปปุ๊บ เปลี่ยนไส้กรองก็จะมี ไฟก็จะครบขึ้นมาทั้งสี่ขีดเลยนะคะ แล้วก็เมื่อเรากรองน้ำไปเรื่อยๆ สองเดือน สามเดือน สี่เดือนปุ๊บ หมดไปประมาณหนึ่งขีดงั้น ก็แสดงว่าเราใช้น้ำไปประมาณ หนึ่งขีดก็ หนึ่งขีดนี้เท่ากับหกสิบสาม ถังใหญ่เลยนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าเราใช้ ไปจนถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนไส้กรองก็จะมีเสียงสัญญาณเตือน ตีด ตีด <laughs> น้องเขาก็จะร้องนะคะ ให้เราเปลี่ยนไส้กรองตามกำหนดระยะเวลา เมื่อเราเปลี่ยนไส้กรองตามกำหนดระยะเวลาเราก็มั่นใจได้เลยนะคะว่า เราจะได้ใช้น้ำที่สะอาดและบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา ข้อมูลต่อไปก็จะเป็นข้อมูลไฮเทคมากของเครื่องกรองน้ำอีสปริงนะคะ ก็คือมีการเชื่อมต่อกระแสไฟฟ้าไปยังหลอด ยู วี เป็นแบบไร้สายนะคะ เทคโนโลยีนี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มเห็นมากกันแล้วนะคะ เคยเห็นใช่ไหมคะ โทรศัพท์มือถือก็สามารถนำมาชาร์จแบบไร้สายก็คือ เอาเครื่องชาร์จเนี่ยนะคะ ที่ถูกเสียบอยู่กับปลั๊กไฟ แต่ตัวโทรศัพท์ของเราเนี่ย เราไม่ได้เสียบกับปลั๊กไฟนะคะ เราแค่เอาไปแตะไปตั้งไปวางบนเครื่องชาร์จเฉยๆ โดยที่แค่ให้สัมผัสโดนกันเฉยๆนะคะ มือถือของเราก็สามารถที่จะชาร์จไฟได้ด้วยตัวเอง โดยที่ ไม่ต้องมีกระแสไฟผ่านโดยตรงไปยังตัวโทรศัพท์มือถือเลยนะคะ และนั่นก็คือเทคโนโลยีที่เครื่องกรองน้ำ eSpring นำมาใช้นะคะ ไม่ใช่เราเพิ่งนำมาใช้นะคะ เราเอามาใช้กว่า สิบ กว่าปีแล้วนะคะ เทคโนโลยีนี้นะคะจะไม่ใช้ขั้วไฟฟ้าหรือว่าสายไฟใดๆนะคะ ไปให้สัมผัส กับไส้กรองหรือหลอด ยู วี เลยค่ะ เพราะฉะนั้น เราสบายใจได้ว่าเราปลอดภัยจากไฟฟ้ารั่ว แน่ๆ ซึ่งการใช้เทคโนโลยีนี้จะใช้ พลังงานจากสนามแม่เหล็กไปเหนี่ยวนำให้เกิดกระแสไฟฟ้าที่หลอด ยู วี นะคะ ขณะที่มีน้ำวิ่งไหลผ่านนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นจุดเด่นของเครื่องกรองน้ำ eSpring ที่ได้รับการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะ และทุกวันนี้นะคะ เครื่องกรองน้ำในท้องตลาด ก็ก็ ยังไม่เห็นเครื่องกรองน้ำยี่ห้อใดรุ่นใดที่มีเทคโนโลยีสุดยอดเหมือนกับเครื่องกรองน้ำ eSpring เลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำ eSpring อีกก็คือ เครื่องกรองน้ำ eSpring ประหยัดไฟฟ้ามากๆเลยค่ะ โดยปกติในการใช้เครื่องกรองน้ำ eSpring นะคะ เราจะมีอะแดปเตอร์นะคะในการเสียบไฟ แนะนำว่าให้เสียบอยู่ตลอดเวลานะคะ ต้องเสียบอยู่ตลอดเวลา ไม่ควรเสียบแล้วถอดออกมานะคะ โดยการเสียบอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เจ้าของเครื่องไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะเปลืองไฟฟ้าเพราะจากการคำนวณ จากการทดลอง วิจัยจากการเสียบปลั๊กตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยจะใช้ไฟเพียงแค่ สิบเก้าจุดเจ็ด กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงต่อปีเท่านั้นเองค่ะ ถ้าคิดเป็นค่าไฟฟ้า ต่อปีนะคะ ตีเป็นเงินก็เพียงแค่ หกสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ นี่ถ้าเราไปซื้อน้ำขวดสักโหลหนึ่งก็เกิน หกสิบ บาทแล้วค่ะ คราวนี้เราเรามาเปรียบเทียบในเรื่องของความประหยัดให้เห็นชัดๆนะคะ สำหรับ ท่านที่เคยใช้น้ำขวดหรือน้ำถังอยู่ก็ลองมาพิจารณาดูไปด้วยกันนะคะว่าระหว่างอีสปริงกับน้ำขวดหรือน้ำถังเนี่ยแบบไหนจะประหยัดกว่ากันกันแน่อ่า ก็มีข้อมูลให้ดูนะคะ สำหรับท่านที่ตัดสินใจซื้อเครื่องกรองน้ำอีสปริงเมื่อท่านซื้อเครื่องกรองน้ำอีสปริง ที่เครื่องกรองน้ำนะคะจะมีไส้กรองบรรจุให้มาด้วยนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าพอเราซื้อเครื่องกรองน้ำเราก็จะสามารถติดตั้งแล้วก็นำไปกรองน้ำดื่มได้ตามศักยภาพของเครื่องกรองน้ำเลย เครื่องกรองน้ำเนี่ยสามารถกรองน้ำได้ถึง ห้าพัน ลิตร ห้าพัน ลิตร แล้ววันนี้เราลองเอา ห้าพัน ลิตรไปหารกับราคาของเครื่องกรองน้ำอีสปริงนะคะ ก็ จะเท่ากับปีแรกที่เราซื้อเครื่องกรองน้ำมา เรา จะมีค่าใช้จ่ายในการกรองน้ำ เพียงแค่ ห้าบาทหกสิบสาม สตางค์ต่อลิตรนะคะ ซึ่งเป็นราคาที่ เหมาะสมไม่ได้แพง ค่อนข้างถูกด้วยซ้ำนะคะ แต่ยังนะคะยังไม่พอ ปีต่อไป แน่นอน ปีถัดไป เราเปลี่ยนเพียงแค่ไส้กรอง เราไม่ได้เปลี่ยนตัวเครื่องใช่ไหมคะ การที่เราเปลี่ยนไส้กรองเนี่ย เราก็ซื้อแค่ไส้กรอง ถ้าเราเอา ห้าพัน ลิตร ไปหารกับราคาของไส้กรองนะคะ ก็ จะตกอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด บาท หรือแค่เพียง เก้าสิบเจ็ด สตางค์ ไม่ถึงบาทด้วยซ้ำก็ปัดเลย ก็เท่ากับว่าเราใช้น้ำอยู่ที่ลิตรละเพียง หนึ่ง บาทเองนะคะ ในปีถัดๆไป ปีที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราจะใช้น้ำแค่ลิตรละหนึ่งบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วเราลองมาเปรียบเทียบนะคะกับน้ำถัง น้ำถัง หรือน้ำขวด เราลองไปคิดเล่นๆ ที่เราซื้อกันเนี่ย ต่อลิตร จะอยู่ลิตรละประมาณ แปดบาทใช่ไหมคะ หรือบางที น้ำก็เป็นลิตรละสิบบาทก็มีนะคะ แล้วถ้าสมมุติเราจะต้องซื้อน้ำขวดน้ำถังอยู่ตลอดเวลาล่ะคะ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปี ถ้าลิตรละแปดบาท ตลอดหนึ่งปี แล้วเราใช้ ห้าพัน ลิตรนะคะ แปดคูณห้าพัน ลิตร จะเท่ากับ สี่หมื่น บาทต่อปีเลยนะคะ ที่เราต้องจ่ายตังค์ซื้อน้ำ แต่ถ้าเกิดว่าบางยี่ห้อนะคะ ลิตรละ สิบ บาท แล้วเราก็ใช้ไป ห้าพัน ลิตร สิบคูณห้าพัน ลิตร ก็จะเท่ากับ ห้าหมื่น สิบคูณห้าพัน เท่ากับ ห้าหมื่น บาทต่อปีเชียวนะคะ ห้าหมื่น บาทต่อปีสามารถซื้ออีสปริงได้เกือบสองเครื่องเลยนะคะ แบบเนี้ยแสดงว่าการใช้น้ำขวด การใช้น้ำถัง ถ้าเราจะเรียกว่าประหยัด ก็ไม่สามารถพูดออกมาได้เต็มปากเต็มคำแล้วนะคะ เพราะการใช้ในระยะยาวเราจะเสียเงินมากไปเรื่อยๆ ในขณะที่ อีสปริง ปีแรก ลิตรละ ห้าบาทหกสิบสามสตางค์ ปีต่อไป ลิตรละแค่ หนึ่งบาท แล้วก็ หนึ่งบาทไปเรื่อยๆ ในทุกๆปีเลยค่ะ ถ้าเราคิดอย่างนี้เรารู้แล้ว แล้วใช่ไหมคะ รู้แล้วใช่ไหมว่า อีสปริง ไม่ใช่ประหยัดธรรมดา แต่ว่าประหยัดมาก สรุปไม่ว่าจะเป็นขวดเล็กหรือขวดใหญ่นะคะ ถังเล็กหรือถังใหญ่ ก็ไม่มีขวดไหนประหยัดเท่า อีสปริง ไม่ใช่จะประหยัดแค่เฉพาะเงินในกระเป๋าเรานะคะ แต่ อีสปริง ยังประหยัดทรัพยากรของโลกด้วยนะคะ อีสปริง สามารถกรองน้ำได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีการสูญเสียน้ำระหว่างการกรองเลยค่ะ แตกต่างจากเครื่องกรองน้ำบางระบบ เช่นเครื่องกรองน้ำระบบ อาร์ โอ นะคะ ก็เช่นเครื่องกรองน้ำอีสปริงของเราเนี่ยจะสามารถกรองน้ำได้ สิบ ลิตร แล้วเราก็สามารถนำมาเป็นน้ำที่เรากรองโดยไม่สูญเสียน้ำเลยนะคะ แต่ในขณะที่เครื่องกรองน้ำบางระบบ อย่างเช่นเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ เนี่ย สิบ ลิตร อาจจะใน สิบ ลิตรที่ผ่านเครื่องกรองน้ำ อาจจะมาเป็นน้ำที่ให้เรามาบริโภคจริงๆเพียงแค่ สาม ลิตรเท่านั้นเองสูญเสียน้ำไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสูญเสียทรัพยากรของโลกพอสมควร นอกจากนี้ อีสปริงยังได้เกรดรางวัลมากมายเลยนะคะ ประการแรก อีสปริงได้รับมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ ซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่ได้หวังผลกำไรนะคะ ไม่ใช่องค์กรของรัฐ มีบทบาทในการเป็นผู้กำหนดมาตรฐานเกี่ยวกับการพัฒนาแล้วก็การออกใบ รับรองให้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ในการตรวจสอบในการศึกษา และการจัดการความเสี่ยงในเรื่องสุขภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์นั้นๆค่ะ ซึ่ง อีสปริงก็ได้มาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เกลียดเกียดเกลียด <laughs> รางวัล เกียรติรางวัลต่อมาคือ อีสปริงก็ยังได้รับรางวัล Gold Seal ซึ่ง อีสปริง ได้ผ่านการรับรองโดย Water Quality Association ซึ่งเป็นสมาคมคุณภาพน้ำดื่มค่ะ ที่เป็นองค์องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ทั้งนี้นะคะ สมาคมคุณภาพน้ำ หรือ ดับเบิลยู คิว เอ เนี่ย ได้จัดโปรแกรม Gold Seal ขึ้นมานะคะ เพื่อช่วยผู้บริโภค ในการเลือกผลิตภัณฑ์บำบัดน้ำที่มีคุณภาพ โดยมอบรางวัล Gold Seal ให้แก่เครื่องกรองน้ำที่ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรม หรือดีกว่าสูงกว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมนั้นๆนะคะ ซึ่งเครื่องกรองน้ำอีสปริงของเราก็ได้รับรางวัล Gold Seal นี้ด้วยเช่นกันนะคะ เกียรติรางวัลต่อไปที่อีสปริงได้รับนะคะ อีสปริงยังได้รับรางวัล Best Practice Award รางวัลนี้นะคะ เป็นรางวัลที่มอบให้แก่บริษัทที่มีบทบาทสำคัญในการผลิตเครื่องกรองน้ำที่นำเทคโนโลยีขั้นสูง มาประยุกต์ในการออกแบบ เพื่อกรองน้ำดื่มสำหรับ ให้บริโภคภายในครัวเรือนนะคะ อีกทั้งยังเป็นบริษัทที่ประสบความสำเร็จทั้งในด้านการตลาด แล้วก็พัฒนาคิดค้นผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งอีสปริงได้รางวัลนี้มา ถึง เก้า ปีซ้อนแล้วนะคะ มีรางวัลการันตีคุณภาพ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ รู้ไหมคะว่าทำไมอีสปริงถึงได้รางวัลมากมาย เนื่องจากเครื่องกรองน้ำอีสปริง ผ่านการวิจัยและพัฒนามากว่า สามสิบ ปีแล้วนะคะ เลยทำให้เครื่องกรองน้ำอีสปริงเป็นเจ้าของกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ สิทธิบัตร กว่าทั่วโลกเลยนะคะ ที่ได้รับการรับรองแล้ว แล้วก็อยู่ระหว่างการจดสิทธิบัตรอีกหลายสิทธิบัตรเชียวนะคะ ยังนะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ นอกจากนี้ อีสปริงยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมของโลกอีกนะคะ ถ้าเกิดเราไปซื้อน้ำขวดขวดเล็กๆ ประมาณขวดละ ห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ตามร้านสะดวกซื้อ มาใช้ แล้วเราก็ใช้ไป ห้าพัน ลิตรนะคะ ก็ลองคิดดูนะคะว่า ห้าพัน ลิตร ต้องใช้ขวดพลาสติกกี่ขวด รวมแล้ว ก็เกือบ หนึ่งหมื่น ขวดเลยนะคะ แปลว่าเราก็สร้างขยะพลาสติกออกมา หนึ่งหมื่น ขวดต่อปีเลยนะคะ ในขณะที่อีสปริงนะคะ สามารถที่จะลดการใช้ขวดพลาสติกได้มากกว่า หนึ่งหมื่น ขวดต่อปีแบบเนี้ย ดีไหมคะ ดีไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะกับเครื่องกรองน้ำอีสปริง สุดยอดเครื่องกรองน้ำของ แอมเวย์ เลยล่ะค่ะ คุณค่าที่คุณคู่ควร เครื่องกรองน้ำอีสปริงเนี่ยนอกเหนือจากการที่เราจะใช้กรองน้ำเพื่อมาใช้ในการดื่มแล้วนะคะ เรายังสามารถที่จะนำน้ำที่ได้จากการกรอง มาใช้ในการอุปโภคบริโภคอื่นๆได้ด้วยนะคะ ก็เช่นถ้าวันนี้เราจะทำความสะอาดใบหน้าของเรา เราจะล้างหน้าเนี่ย ถ้าเราไปเปิดก๊อกจากน้ำประปาเลยเนี่ย บางครั้งมีคลอรีนนะคะ ผิวหนังของเราถ้าสัมผัสคลอรีนบ่อยๆนะคะ ผิวเราก็จะมีปัญหาได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราเปิดก๊อกจากเครื่องกรองน้ำอีสปริงนะคะ เราก็จะใช้น้ำที่ปราศจากคลอรีน เห็นไหมคะ นอกเหนือจากการที่ใช้ในการดื่มน้ำ ก็คือก็สามารถใช้ในกรณีอื่นได้ หรือแม้กระทั่งการล้างผักล้างผลไม้เนี่ย แล้วเป็นน้ำที่ปราศจากคลอรีน ก็ย่อมจะช่วยทำให้ผักผลไม้ของเรามีความสดที่นานขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ยังไม่หมดเครื่องกรองน้ำอีสปริงก็ยังติดตั้งสะดวกมากๆเลยนะคะ เครื่องกรองน้ำอีสปริงรูปลักษณ์สวยหรูคู่ทุกมุมมองในบ้านของเรานะคะ ก็สรุปเลยนะคะว่า น้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญสำหรับร่างกายของคนเรา การดื่มน้ำเนี่ยนอกจากจะต้องสะอาดปลอดภัยแล้ว ก็ควรจะมีแร่ธาตุซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับร่างกายคนเราด้วยนะคะ เช่นแคลเซียม แมกนีเซียม ฟลูออไรด์ เพราะแร่ธาตุเหล่านี้มันทำให้ร่างกายของเราทำงานอย่างเป็นระบบนะคะ อย่างเช่นระบบประสาท ความดันโลหิต ระบบการขับถ่ายของเสียด้วยนะคะ สำหรับก้อยเลือกเครื่องกรองน้ำอีสปริง เพราะว่าน้ำสะอาดปลอดภัย ปราศจากเชื้อโรค ด้วยการฆ่าเชื้อด้วยหลอด ยู วี ที่ก้อยประทับใจที่สุดคือน้ำที่ออกมาจากเครื่องกรองน้ำอีสปริงเนี่ยยังคงแร่ธาตุซึ่งมีอยู่ในน้ำอยู่แล้วนะคะ ทั้งแคลเซียม แมกนีเซียม ฟลูออไรด์ ซึ่งก้อยไม่สามารถหาได้ในเครื่องกรองน้ำชนิดอื่นนะคะ นี่คือเหตุผลที่ก้อยมั่นใจใช้เครื่องกรองน้ำอีสปริงมามากกว่า สิบ ปี เครื่องกรองน้ำนวัตกรรมระดับระดับโลกด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ทำลายสภาพแวดล้อม ในราคาที่สุดประหยัดแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ มีอีสปริงเท่านั้นที่ทำได้ประทับใจ ไม่สามารถดื่มน้ำชนิดอื่นได้ค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์คลิปด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ